สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามา บำรุงต้นตะละแม่กุสุมานะคะนี่ค่ะ พุ่มใหญ่กอใหญ่มากเห็นไหมคะ แตกหน่อแทงหลอดแตกกอออกมาเพียบเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆต้นใหญ่ต้นน้อยเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ออกมาตรึมเลย สีก็สวยด้วยนะคะ สีออกชมพูเข้มเลยค่ะคล้ายๆสีบานเย็นเลยค่ะเพื่อนๆขอบใบสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เช่นกันยิ่งสีสวยเลยค่ะ กระถางเล็กเฉยๆนะคะแต่กอใหญ่มากแม่แม่ปางก็ยังไม่ทันได้เปลี่ยนกระถางนะคะเพื่อนๆ แต่ กอเขาล้นกระถางแล้วค่ะ นี่ค่ะ แทงหลอดออกมาเพียบเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่ปางก็จะพาไปทำเลยนะคะว่าทำสูตรไหนเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ก็จะมีนี่นะคะ ห้าอย่างค่ะก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ แล้วก็ น้ำปูนใสนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ต่อมาก็จะเป็น กาแฟนะคะกาแฟผงสำเร็จค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผงชูรสนะคะ ค่าน้ำซาวข้าวเขาก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะก็มี วิตามิน บี นะคะธาตุเหล็กค่ะทำให้พืชผักของเราแตกยอดแตกใบดีนะคะเพื่อนๆทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะ นี่ค่ะต้านทานโรคได้ดีด้วยนะคะน้ำซาวข้าวค่ะเราจะใช้ทุกวันก็ได้นะคะมีประโยชน์เลยค่ะใช้รดกับพืชผักไม้ดอกไม้ประดับบอนสีของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแม่ปานก็ใช้ประจำเลยค่ะนี่ค่ะแม่ปานก็จะมาใช้ก็ประมาณสองลิตรนะคะ อยู่ในกระมังนี้นะคะสองลิตรค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้น้ำปูนใสนะคะแต่วันนี้แม่ปานไม่ได้ทำให้ดูนะคะเพื่อนๆเราก็เอาปูนใส่ในขวดนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็น้ำใส่ เขย่าให้เขาละลายให้เข้ากันค่ะแล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงแล้วก็มาใช้ได้นะคะแล้วก็เอามาใช้แต่น้ำใสๆเขาค่ะนี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ น้ำปูนใสนี้ประโยชน์เขาก็เยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆก็ป้องกันรากเน่าโคนเน่านะคะใบจุดใบเหลืองใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแตกยอดแตกใบดีด้วยนะคะน้ำปูนใสค่ะแม่ปางก็จะมาใส่ นะคะ ต่อมาแม่ปางก็จะใช้ กาแฟนะคะ มีกาแฟ ที เอ็น วัน ก็ใช้ได้นะคะ แต่วันนี้แม่ปางก็จะใช้กาแฟผงสำเร็จค่ะ ก็จะมี ใช้ให้เขาให้ได้หมดนะคะ แม่แม่ปางก็ซื้อมาได้นานแล้วนะคะ เพื่อนๆ แม่ปางก็จะมาใช้ให้เขาได้หมดไปนะคะ จะเป็นก้อนๆ หรือว่าหมดอายุก็ใช้ได้นะคะ เพื่อนๆ กาแฟค่ะ กาแฟนี้เขาก็มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะคะ ทำให้ดินร่วนซุย สีสวย ทำให้บอนสีเราสีสวยสดใสค่ะ นี่ค่ะ และยังมีคาร์บอนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ไล่มดไล่แมลงได้ด้วยค่ะ แม่ปานจะมาใช้วันนี้นะคะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ บำรุงรากนะคะ ทำให้รากแข็งแรงค่ะ แตกยอดแตกใบดีนะคะ ผงชูรสค่ะ ทำให้สีสวยสดใสได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ แม่ปางก็จะมาใช้นะคะ ค่ะ แล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่ปางก็จะใส่กาแฟก่อนนะคะ หรือเราจะใช้กากกาแฟก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะแม่ปางก็จะใส่ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนละลายให้เข้ากันนะคะ คนให้กาแฟเขาละลายก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใส่ ผงชูรสนะคะ ทำให้บอนสีเราสีสวยสด ได้ด้วยนะคะ ผงชูรสค่ะ แม่ปางก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ไปเลย ต่อมาแม่ปางก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนี้นะคะ ก็ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ก็มีวิตามิน บี สิบสอง ค่ะ ก็บำรุงรากเร่งรากนะคะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงใบสดชื่นนะคะ แม่ปางก็จะใส่ค่ะ สองฝาเลยค่ะ โอ้ ค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใส่ น้ำปูนใสนะคะ กันโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ใบจุดใบด่างใบเหลืองค่ะ ใบเป็นเชื้อราก็ใช้ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ แม่ปานจะใส่ ห้าสิบมลนะคะ ครึ่งแก้วค่ะ ประมาณนี้ แม่ปานก็จะเทเลยค่ะ ใส่ไปเลย ค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้กาแฟเขาละลายค่ะ ใช้แก้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆแม่ปานก็จะเทใส่กับน้ำห้าลิตรนะคะ ในถังนี้ก็น้ำห้าลิตรค่ะแม่ปานก็จะเทเลยค่ะ เทลงเลย แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ ค่ะเพื่อนๆมาดูตะละแม่กุสุมาของแม่ปานนะคะ อุ้ย ดูค่ะ แตกหน่อแตกกอออกมาเพียบเลยค่ะ ดูเพื่อนๆเห็นไหมคะ กอใหญ่มาก สีสวยด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แม่ปานจะมาใช้รถเลยค่ะ กระถางใหญ่นะคะ สองแก้วเลยค่ะ สูตรนี้ใช้ได้อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆต้นบอนสีเราก็จะได้สีสวยสดนะคะ แตกหน่อแตกกอพุ่มใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะกระถางนี้ด้วยนะคะ เล็กแต่กระถางนะคะเพื่อนๆ แต่ละแม่กุสุมากอใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ รดเลยหนึ่งแก้วเลยค่ะ สีสวยด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลย ค่ะเราต้องบำรุงเขาสม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆบอนสีตะละแม่กุสุมาเราถึงจะได้ ต้นใหญ่พุ่มใหญ่นะคะลำต้นแข็งแรงค่ะ ใบใหญ่สีสวยนะคะเพื่อนๆ เราต้องทำให้สม่ำเสมอค่ะ เห็นไหมคะตะละแม่กุสุมาของแม่ปานพุ่มใหญ่มาก สีสวยด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะเราบำรุงบอนสีของเราแล้ว และเราก็มาบำรุงต้นไม้มงคลของเราได้ด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้ใหญ่มากเลยค่ะเสน่ห์จันแดงนะคะเพื่อนๆใบนี้ใหญ่มากเลย เห็นไหมคะเขาจะออกสีนะคะ เขากลายค่ะเห็นไหมคะใบเขากลายนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ จะเป็นออกทองทองนะคะเหลืองทองทองค่ะ แตกหน่อออกมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะแทงหลอดออกมา ต้นเขาก็แข็งแรงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ พุ่มใหญ่ด้วยนะคะแม่ปางก็จะมาใช้รถเลยค่ะ รถเลยสองแก้วเลยนะคะกระถางใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ใบเขานะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีสวยใบใหญ่ด้วยค่ะเสน่ห์จันแดงนะคะเพื่อนๆค่ะมาดู นารายณ์เรืองภพนะคะเพื่อนๆใบใหญ่มากใบใหม่เขานะคะเนี่ยค่ะ กลางใบแล้วใบใหญ่มากเลยค่ะสีสวย ด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ดูค่ะแทงหลอดแทงหน่อออกมา ของใบเขาก็จะเป็นสีนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แต่อีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แทงหน่อแทงหลอดออกมา จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แม่ปางก็จะมาใช้รดเลยนะคะ นารายณ์เรืองภพค่ะ รดเลย สองแก้วเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำกระดูกแดงนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ กระดูกเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ สีเข้มสีสวยเลยค่ะ เขียวก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แตกหน่อมาเพียบเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นใบเก่าเขาก็จะมี ขี้นกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แม่ปานยังไม่ทันล้างออกนะคะ ขี้นกค่ะ แต่เขาพุ่มใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ถึงจะหน้าหนาว บอนสีของแม่ปางก็ไม่กลัวนะคะ แตกหน่อแทงหลอดออกมาเพียบเลย เห็นไหมคะ สีสวยด้วยค่ะ แม่ปางก็จะมาใช้รดเลยค่ะ รดเลย สองแก้วเลยนะคะ กระถางใหญ่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบใหญ่มาก สหัสเดชานะคะ นี่ค่ะ มีแต่ใบใหญ่ๆเลยค่ะ ของแม่ปานนะคะ พุ่มใหญ่ แทงหลอดออกมาดูค่ะ หลอดใหญ่ด้วยนะคะ ใบเขาต้องใหญ่ด้วยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ถ้าเขาแทงหลอดออกมาใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สีสวย ขาวนวลเลยนะคะเพื่อนๆ แม่ปานจะมาใช้รดเลยค่ะ รอบๆกระถางเลยนะคะ สองแก้วเลยค่ะ รดเลย บำรุงเขานะคะ เขาแตกหน่อแทงหลอดออกมาเพียบเลย ทำให้สีสวยด้วยนะคะ กันโรครากเน่าโคนเน่าด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราต้องบำรุงเขาสม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆบอนสีของเราถึงจะได้สีสวยนะคะ ต้นใหญ่กอใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ ของแม่ปานมีแต่ต้นใหญ่ๆใบใหญ่ด้วยค่ะ สีสวยด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แตกหน่อแตกกองมาเพียบเลย เพราะว่าแม่ปานบำรุงเขาอาทิตย์ละครั้งนะคะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้บอนสีแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่ปางก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้แม่ปางก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ